Nonameให้เสียงภาษาไทย
บอกแล้วไงว่าใกล้ถึงบ้านแล้ว
โซจอง
เธอตายแน่ถ้าแตะต้องมัน บอกแล้วไงว่าอย่าแตะต้องมัน เธอตายแน่ถ้าแตะต้องมัน ผมกำลังตามหาน้องสาว
ถ้าหายตัวไปอ่ะผมก็บอกอยู่นี่ไง
เฮ้ย
แกเป็นใครวะ
ฉันเองแหละที่แทงน้องสาวแก ก็เธอไม่ได้ยินเสียงฉันนี่นะ เธอจะรู้อะไร ไม่มีทางเลือกนอกจากตาย <laughs> อย่า ยังไม่ตายเหรอ
คืนฆ่าไร้เสียง
<laughs>
ฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้